นี่ครับ
มันก็บ่มีสลักล็อกนี่ล่ะ
บ่มี
ยิงจนบล็อกตัดแล้วครับ
มันจะออกกี่โมงครับ
อ่า
เดี๋ยวเปลี่ยนฐานกันครับมันฐานอ่อนครับเอ้ยมาเดี๋ยวเจอมากีตาร์ครับของแท้น่าจะรวย
หนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมครับ
มันต้องโดน
สนใจปักเอ้ยสนใจจิ้มทีละการนะครับ
เนี่ย
อ๋อ
มันต้องโดนไอ้นี่ครับบล็อกไฟฟ้าครับ เฮ้ยบล็อกลม
บักลมแล้วผมว่า
ดิ พอ เดี๋ยวถือบล็อกลมนี่หลีอยู่
เดี๋ยวต้องใช้บล็อกลมครับอันนี้มันเกินเบอร์ไปครับมากีตาร์
ขึ้นมาครับ
เอาไม่อยู่ครับ
เอาจนหลบบล็อกกับโซ่ทอออกหอนหมดเลย
ห่อนเนาะ โอ้ร้อนแล้วครับไม่ไหวไม่ไหว
ขึ้นมาจากที่ไหน
นี่ครับ มันแน่นเกินครับเลยต้องใช้บล็อกลมครับ มันเกินเบอร์ครับ
อันไหน
มา ถ้าไม่ออกนี่ก็ทุบเลยครับ
ไม่ขันนี่พี่ก็ได้15
แต่มันก็ต้องออกแหละ
เขาติดละ
มันแน่นเกินครับ ไม่เข้าล็อกมันเรียบร้อยครับ มาเอาจริงแหละ ร้อย มันหมุนอยู่เลย
นี่มันเป็นเกี้ยวเขาหรือเปล่าวะ
บ่ยั่งนี่เกี่ยวเปิดเลย
โอ้
หยาบอีกแล้ว
<laughs>
นี่แหละครับข้อควรระวังนะครับตอนใส่ปีนเกลียวครับ
ระวังไม่ทันแล้วครับ เละแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เชื่อ โย
เกลียวหวานหมดเลยครับ
กล่องเบ้นี่
ได้ตามใหม่ งานหยาบครับแบบนี้ ว่าแล้วทำไมมากีตาร์ผมเอาไม่ออก ไม่ได้เป็นที่บล็อกนะครับเป็นที่ปีนเกลียวครับ อย่าดูหมิ่นมากีตาร์ผมนะครับ เรียบร้อยมุนหมดเลยเนาะ
ปกติ
มันออก มันต้องออกแล้วนี่เนาะ
แม่น มันบ่ควรที่อยู่ขนาดนี้หรอก โอ้
โอ้ห่อนเลย
<laughs>
นี่ครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ
เกี่ยวไอ้นี่ได้อยู่ได้บ่ บ่หนักแฮะ หล่อมจะเกี่ยวนะ
ตอนใส่นี่
บ่นี่มันนี่เห็นบ่มันมีห้อยตอกอ่ะ
เยอะ
เนี่ยมันมีห้อยตอกเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับ
พูดแจ๋ว แม่งกระเพื่อนก็เสียอยู่ด้วยนี่
แม่น
ป้ายมัน
ปลายเกี่ยวเสีย
ต้อง
โอ้นี่แม่งบาดเลยนี่
ตามเกลียวใหม่นะครับ
นี่
โอ้โหงานหยาบครับ
ก็ ยิงออกแล้วครับ
อืม เบอร์10
หยอกครับ
บล็อกไฟฟ้าผมออกงานอีกแล้ว
เนี่ย ผมก็ไม่เอาบล็อกลมยิงแล้วครับ เดี๋ยวเอวมันขาดครับ
เศษอะไรครับเนี่ย อืม
นี่เขาขันมามันยังแน่นทุกเกี่ยว เกี่ยวถ่ายๆก็เอาอยู่
ไอ้ป้อนขันหรือเปล่าวะเนี่ย
เยอะ
ไอ้ป้อนขันไปขันไหนพ้นหรือเปล่า
เด้ เดี๋ยวคอยเฮ็ดให้อ่ะ
ไปส่งน้ำแข็งเท่านั้น
เอ้าเบอร์10เสีย
ลูกบอกเบอร์10อยู่ในนี่เลย นี่เด็ก
นี่เหรอ
บออยู่กับกอแก๊กนี่
อ๋อ
เอามาครับ
เอามาเลยครับ ผมให้
นี่มีหอดแก้วหัวน้ำหมาก
เยอะ
อืม
ห่วยมึงบ่
หัวแม่งเสียเลยว่ะหมู
บ่
อืม จังไดมันสิตากแก้วได้ งานยาก แม่งทาเก้าท่าโหดโทษ รถนี่คือกับเจ้าของแบบประกอบมาแล้วเจ้าของก็เกม แล้วก็
อืม
จอดยาวเลย
จอดคนฟรี
จะเป็นแต่งกันนะ แบบเป็นขัดมาหลัง
มันนี่มันสอนเนี่ยสอนให้ขับอยู่จั่งซี้
แม่น สับ แม่น